ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพามาเบิ่งพญานาคแบบง่ายๆนะครับ เป็นพญานาคอยู่หอระฆังนะครับ เป็นพญานาคเฮ็ดกระโดนเทือนเลยครับพญานาคนี่ก็ได้ที่ให้มาเบิ่งก็เพราะว่า เป็นพญานาคที่หน้าตาแปลกๆนะ นะครับ เคยเห็นกันบ่ครับแบบนี้ อันนี้เป็นศิลปะแบบขอมพอดีครับนี่ <laughs> มันเป็นศิลปะแบบขอมแต่ว่าเฮ็ดแบบง่ายๆครับเฮ็ดแบบหน้าหอระฆังง่ายๆเอาเบิ่งตัวนี้ก่อน ครับตัวนี้ก็เป็นหน้าตา นะ หน้าตาแบบยักษ์นะ หรือว่าเป็นหน้าตาแบบขอมนะครับ เป็นขอมสมัยโบราณ แต่ว่าแขวเพิ่นนี่นะครับนี่ <laughs> แขวเพิ่นนี่เฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดง่ายๆจังได๋บ่นี่ครับนี่เอาหยังมาติด แต่ว่าหน้าตาเพิ่นเฮ็ดได้ อ่าคือได้ครับเป็นหน้าตาแบบ ขอมโบราณเด้ครับ อ่าตัวนี้คือกันเนี่ย เฮ็ดคือกัน เพราะเพิ่นสิเอาปูนแกะแบบง่ายๆเลยครับแกะปูน นี่ นี่ เพิ่นก็เฮ็ดแบบง่ายๆเพิ่นว่าบ่ยากสมัยตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดหอระฆังนี่แหละครับนี่ เพิ่นเฮ็ดหอระฆังพร้อมเลยก็ เฮ็ดพญานาคให้พร้อมว่าซั่น ถามหลวงปู่เพิ่นก็เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดพญานาคแถม ให้พร้อมว่าซั่นอืมแต่ว่าพญานาคเพิ่นก็บ่ค่อยงามปานใดเพิ่นว่า แต่ผมความคิดเห็นของผมว่า ก็ก็งามดีเลยครับแบบนี้เฮ็ดแบบแปลกๆดีครับ นี่ครับ ผมว่า แปลกดีครับแบบนี้ เออเฮ็ดได้เข้าท่า คือสมัยตะกี้เพิ่นอาจสิบ่ได้คิดอิหยังมากมายนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดไป เนี่ยเป็นบันไดขึ้นแล้วก็เฮ็ดพญานาคคู่ ลวดลายก็เฮ็ดง่ายๆเด้ครับบ่ยากปานใด นี่ นี่เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดเกล็ดก็เฮ็ดง่ายๆกรีดเอาโลด นี่แบบบ่ยากเลย หางก็เฮ็ด นี่ครับเทปูนลงแกะเลยนี่หางแบบแกะ เพิ่นมาดูแล้วได้นี่ครับหอระฆังนี่ครับ สามสิบสี่สิบปีได้ นะ ก็ทั้งสองฝั่งคือกันเลย แสดงว่า อ่าเพิ่นเฮ็ดมานี่ ก็หลายหลายที่แล้วนะครับ เฮ็ดแบบ พญานาคแบบหน้าตาแบบขอมวะ <laughs> หน้าตาแบบแปลกๆสำหรับคนรุ่นใหม่นี่ว่าแปลกเด้ครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่นี่เห็นตั้งแต่ อ่าศิลปินดังๆปั้นนี่ว่างามคักแล้ว แต่สมัยก่อนเนี่ยคิดเบิ่งเอาว่า นะ สมัยก่อน ก็บ่ทันได้ อ่ามีศิลปะ ชั้นครูหยังมากมายนะครับ อ่าก็เลยออกมา งานก็ออกมาแบบง่ายๆครับ หอระฆังเลยครับมีกลอง ไปพาขึ้นไปหอระฆัง โอ้ยผมก็ใส่มือถือธรรมดาได้ครับถ่ายมันก็ภาพบ่นิ่งปานใด กลองนี่ก็อายุหลายแล้วเนี่ย อ่า ขาดผุไว้แล้วนะครับเพราะว่าถูกฝน อืมเพิ่งขาค้ำมันก็ห่างแล้ว แต่เพิ่นยังใช้งานอยู่เด้ครับนี่กลองหน่วยนี่ ได้ยินเสียงเพิ่นตีตุ่มๆอยู่แต่ว่า บ่แม่นว่าตี อันนั้นดอกแต่ว่าตอนนี้ใช้บ่ได้แล้วล่ะเบิ่งขาดคักแล้ว แต่ว่าตีอีกหน่วยหนึ่งนี่ระฆังก็เป็นระฆังเก่าเด้อ เก่าแฮงเลยระฆังนี่ครับ แต่ว่าเสียงนี่ดังแฮงครับ นี่ เสียงนี่สุดยอดเลยครับนี่ระฆังเก่านี่ เสียงนี่ฮ้องคักเด้ครับนี่เป็นแต่บ่ดังเด้แต่ว่าอู้เสียงนี่ นะครับนี่ขนาดเคาะนี่ครับขนาดนิ้วดีด นี่นี่ค่อยๆนึงเนี่ยดัง ฮ้องแฮงครับ ฟังเสียงโลด นี่ระฆังรุ่นเก่าสุดยอดเลย เสียงนี่แบบ เขาคล้ายๆกับว่าเอาอันนะ หัวจรวดเพิ่นว่า <laughs> หรือบ่หัวลูกปืนก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับแต่ว่าเสียงนี่อู้ดังอัศจรรย์ ดังม่วนบ่ครับระฆังหน่วยนี่ มีความเก่าแก่ เก่านี่ว่าว่าว่าบ่ได้ว่าบ่ต่ำกว่าหกสิบหรือเจ็ดสิบปีได้เด้อครับเด้อระฆังหน่วยนี่ เพราะเก่าแฮง นี่ก็มาเบิ่งโป่งครับนี่โป่งก็ พุ่นน่ะครับแต่รุ่นดึกดำบรรพ์พุ่นเด้ครับ เออหายากเลยครับโป่งรุ่นนี้ เบิ่งโลดครับสมัยตั้งบ้านนะครับ อ่าเพิ่นบ่ใช้แล้วแต่ว่าตากฝนครับเนี่ย เรียกโป่งภาษาอีสานเอิ้นโป่งนะครับเนาะ ทางโป่งอ่าเพิ่น พระอาจารย์หรือว่าอ่ายาคูอยู่วัดเพิ่นสิทางโป่งดังปุ้งปุ้งตอนเช้าสิตี สิตีตอนเช้าออกไปบิณฑบาตอ่าสมัยตะกี้นะครับแต่คุมื้อนี้ก็ยังตีอยู่เด้บางวัดครับบางวัดก็ใส่ระฆัง อ่ามันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเด้อครับพุ่นน่ะ โอ้บ่บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ความความเก่าเนี่ยเบิ่ง คิดว่าเอาเนี่ยมันสิเน่าส่ำใดมันสิใช้งานโดนส่ำใดวะนี่เบิ่งรอยน้ำ ฝนเซาะนี่ครับ เก่าแฮงครับ อ้าวส่วนนี้ก็เป็นเวลาค่ำๆห้าโมงครับฟ้าครึ้มก็บ่ค่อย หุ่งปานใด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอันเอ้ยรอบๆก่อนรอบๆโป่งนี่ก่อน อ่าว่ามันมีลักษณะ แบบใดเนี่ย ผมบ่แน่ใจว่าเป็นไม้อิหยังนะครับอืมเป็นเหล็ก เพิ่นเจาะรูไว้สมัยแต่กี้ ครับ เจาะรู อันนี้เป็นเสือกฟางเพิ่นเหน็บไว้นะครับ เนี่ยฟัง ข้างล่างก็เป็นพอดีเจาะเด้ครับเนี่ยเป็นเจาะแบบนี้ ตัวลักษณะ โป่ง เพิ่นสิเจาะโกนไม้บ่แน่ใจว่าโกนไม้หยังอาจจะเป็นโกนไม้ดู่ไม้แคนไม้หยังก็ว่ากันไปครับผมก็เบิ่งบ่ออกว่าเป็นไม้หยัง นี่ เก่าแรงครับเนี่ย บ่ธรรมดาเด้ครับเก่า ก็ยังเอาไว้อยู่ในหอหอระฆังนี่ครับหอระฆัง หอระฆังก็ทาสีหลายเทื่อแล้วเด้อแต่ก็ยังบ่ทันลุบเบิ่งกองครับเบิ่งกองหน่วย ถูกแดดถูกฝนห่างไปแล้ว หนังกล้วยก็ หนังกล้วยก็ใส่มาดน ผุพังไปตามเวลาบ่มีผู้ใดซ่อมแซมนะครับเพราะว่ามันก็บ่มีช่างกลองเนาะแถวบ้านเรา บ่มีช่างกลอง แต่ว่า ด้านบนหอระฆังบ่มีหยังนะครับทางเทิงนี่บ่มีบ่มีอันระฆังแต่ว่าก็มีอยู่ห้อยอยู่แต่เพิ่นบ่ตีจักเทื่อเพิ่นสิตีแต่หน่วยนี้เด้อ หน่วยนี้ได้เสียงฮู้กังวานหน่วยนี้น้อย เสียงดังอัศจรรย์ เพราะแต่เช้านี่ห้วย ทั้งหมาทั้ง เนี่ยละหอนสนั่นเลยครับ นี่ครับเอาเบิ่งกอง ขากอง เริ่มผุพังไปตามเวลาใช้เวลาโดนแล้ว กองโน่นนี่ก็เพิ่นว่าจะพู้นละ เข้ามาคูวัดมาพู้นละว่ายังเก็บไว้อยู่ ที่จริงเพิ่นใส่หน่วยพู้นด้านในอยู่เด้อครับเพิ่นใส่ ตีหยังก็ได้ ด้านนี้ก็อ่า ห่างแล้วนี่ฮู้แล้ว ใส่หนังสมัยหนังหนังควายหนังงัวนี่ครับ อ่าสมัยแต่กี้น่ะทนเด้หนัง คือเป็นกลองต้องใส่หนังหนังสัตว์นะครับกลองหนังงัวหนังควายว่ากันไป แล้วแต่ สูตร สร้างไผสร้างมันครับ เอานี่แหละพญานาคที่ผมพามาเบิ่งก็เป็นพญานาคที่แปลกๆอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า ซึ่งเป็นพญานาคแปลกๆ เอา ก็ มื้อนี้คลิปนี้ก็มีแปลกส่ำนี้นะครับเดี๋ยวผมสิหาของเก่าๆให้เบิ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็ อ่าเป็นช่วงหน้าแล้งนะ แดดครับไปไสก็ยากโอ้แดดคักแดดแน่ เอาสำหรับคลิปนี้ เพียงแค่นี้ครับผม